ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z ไอ เอ็กซ์ แปดร้อยแปดสิบ ลู่วิ่งไฟฟ้าที่ผสมผสานความบันเทิงเต็มรูปแบบ และความแข็งแกร่งของลู่วิ่งเกรดฟิตเนสเข้าไว้ด้วยกันจาก Power Reform ด้วยมอเตอร์ เอ ซี ขนาด ห้า แรงม้า พร้อมกับหน้าจอ Touch Screen สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเล่น YouTube ดู Netflix ได้ เชื่อมต่อ Zwift เกมวิ่งออนไลน์ไปกับเพื่อนทั่วโลก และลำโพงบลูทูธที่สามารถเล่นเพลงจากมือถือแบบไร้สายได้ทันที ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z ใช้ขุมกำลังมอเตอร์ เอ ซี ให้กำลังสูงสุดถึง ห้า แรงม้า รองรับงานหนักใช้งานในฟิตเนส นิติหมู่บ้าน คอนโด บริษัทได้อย่างไม่มีปัญหา รับน้ำหนักผู้ใช้งานได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม วิ่งต่อเนื่องได้สูงสุด แปด ชั่วโมง สามารถทำความเร็วได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปรับความชันจำลองการวิ่งขึ้นเขาได้ถึง สิบแปด ระดับ รองรับผู้เล่นหลากหลายสรีระ ด้วยสายพานกว้าง ห้าสิบสอง เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ใหญ่พิเศษ ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z ออกแบบโดยเน้นความบันเทิงเต็มรูปแบบ มีหน้าจอ Touch Screen ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สั่งงานง่าย แสดงข้อมูลต่างๆ ครบถ้วน ทั้งเวลา ระยะทาง ความเร็ว แคลอรี่ ชีพจร สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi และมีแอปพลิเคชัน YouTube และ Netflix มาให้ในตัว จึงสามารถดูหนัง ฟังเพลง ผ่านทาง YouTube และ Netflix ได้ทันที ทำให้การออกกำลังกายไม่น่าเบื่ออีกต่อไป รองรับความบันเทิงทุกรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีลำโพงบลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับมือถือแบบไร้สาย จึงเล่นเพลงจากมือถือได้ทันที สะดวก รวดเร็ว คุณภาพเสียงดีอีกด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Zwift เกมวิ่งออนไลน์ที่วิ่งไปได้พร้อมๆกันกับเพื่อนๆทั่วโลก เพียงแค่มีมือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์ใดๆ ที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zwift ได้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับลู่วิ่งไฟฟ้าได้ทันที และยังเหนือกว่ารุ่นอื่นๆ โดยสามารถเชื่อมต่อ Zwift และลำโพงจากบลูทูธได้ในเวลาเดียวกัน จึงสามารถเล่นเสียงที่มาจากเกม Zwift ผ่านลำโพงบลูทูธของลู่วิ่งได้พร้อมๆกัน ทำให้ได้อรรถรสในการวิ่งบนแอปพลิเคชัน Zwift มากยิ่งขึ้น เหมือนจริงมากยิ่งขึ้น มีระบบรองรับแรงกระแทก Rubber Shock Absorption แปด จุด ด้วยการออกแบบเป็นลู่วิ่ง สอง ชั้น ฐานและสายพานหนา และยืดหยุ่นเป็นพิเศษ พร้อมยางลดแรงกระแทก แปด จุด ช่วยลดแรงกระแทกที่เข่าและข้อเท้าลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงให้ความรู้สึกว่าวิ่งนุ่ม สบายกว่าลู่วิ่งรุ่นอื่นๆ ที่ไม่มีระบบรับแรงกระแทก หากเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่ง ยังมีระบบ Safety Key ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการวิ่ง ลู่วิ่งจะหยุดทันทีที่สายหลุดออกจากเครื่อง ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z เป็นลู่วิ่งอัจฉริยะ มีฟังก์ชันหลากหลาย นอกจากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เล่น YouTube และ Netflix แล้ว ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ให้ใช้อีก เช่น Twitter Chrome Spotify Prime Video และยังสามารถเล่นเพลง หรือวิดีโอผ่าน ยู เอส บี ได้อีกด้วย มีโปรแกรมออกกำลังกายมาถึง สิบสี่ โปรแกรม สาม โปรแกรมนับถอยหลัง สี่ โปรแกรมอัตโนมัติ หนึ่ง โปรแกรม Heart Rate Control หก โปรแกรม Pace Runner มีฟังก์ชัน วิวทิวทัศน์ จำลองการวิ่งไปตามสถานที่จริงต่างๆ สาม วิวทิวทัศน์ และฟังก์ชัน Treadmill Manage ช่วยจัดการดูแลแจ้งเตือนทุกๆ สามร้อย กิโลเมตร สามารถพับเก็บด้วยระบบ Hydraulic Soft Drop ประหยัดพื้นที่พับเก็บขึ้นลงสะดวก นุ่มนวล ผู้หญิงก็สามารถพับเก็บได้ สำหรับการดูแลรักษาก็ทำได้อย่างง่ายดาย เพียงหยอดน้ำมันไปในตำแหน่งสำหรับหยอดน้ำมันของลู่วิ่งไฟฟ้าระบบ Auto Lubrication จะทำการหล่อลื่นสายพานลู่วิ่งอัตโนมัติ ช่วยให้ลู่วิ่งทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเพิ่มอายุการใช้งานของลู่วิ่งไฟฟ้า ด้วยการออกแบบเพื่อให้เป็นลู่วิ่งไฟฟ้าที่แข็งแกร่งทนทาน ใช้งานหนักได้ทั้งในยิมและฟิตเนส โครงการคอนโด หมู่บ้าน และยังรองรับความบันเทิงเต็มรูปแบบ เน้นความปลอดภัย และประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ พร้อมฟังก์ชันอื่น ๆ ที่หลากหลาย ทั้งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ลำโพง บลูทูธ เชื่อมต่อ ZWIFT และอื่น ๆ ลู่วิ่งไฟฟ้า Proxima Z จึงเป็นลู่วิ่งอัจฉริยะ คุณภาพระดับ World Class จาก Power Reform ที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน
Power Reform, innovative fitness equipment.